กราบสวัสดีให้พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมตีตุนกันนะครับของค่าย FunGaming นะครับกับทุน 1,000 point นะวันนี้จะมาเล่นกันนะครับผมที่ห้องปีหมดนะครับห้องกลางนะ เราไปกันที่คอน10 point นี่แหละ เริ่มมาก็เจอราชินีกันเลยนะครับผมแต่แม่งไปแล้วนะครับจะมีมาอีกตัวนะ แต่จะได้หรือเปล่านั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพิ่งผ่านไปไม่ถึง30วิเลยมั้งเนี่ย ไอชิบหายหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เกินครึ่งด้วยซ้ำนะครับสงสัยจะตุยเย่นะครับ ไม่เอานะ เกินยาไม่ดีนะอย่างเงี้ย โอ้ยจะหมดจะหมด จะหมดแล้วพอเถอะนะ โอ้เก็บตัวเล็กๆไว้ก่อนมาดิมา800ครับผม ราชามาช่วยกูหน่อยนึงเถอะ
No, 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 it
ก็เลยกลับมาเกิดหน่อยนึงนะครับก็ยังดีนะครับมีทุนให้ไปต่อครับผมจะตุยเย่จะเริ่มเลยแย่จัด
I is the king of the
มา 1,000 point ครับผมราชินีนะครับ ราชินีมาแล้วแต่ก็ยังไม่คุ้มนะครับผมก็ดูความบรรลัยนะครับผมได้มาอีก500 point ก็มีหิมะ ไปกันต่อนะครับตอนนี้ กำไรเริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วตอนนี้เริ่มใช้กำไรตีแล้วครับผมก็ยังดีนะครับ ถือว่ายังไปได้อยู่นะ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะนะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม
That's not what a gentleman.
ตอนนี้เราก็ใส่กันไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรับค้อนกันที่หลังเนาะถ้ามันยังไม่ดีนะครับ มาอีก600ครับผมลาอัศวินนะครับ มาอีกไหมราชินีครับ ไม่มานะ ตอนนี้เฮ้ยแลคคูน300เอ้ยจิ้งจอกไม่ใช่แลคคูน มั่วหมดเลขมั่วไปหมดเลย เนี่ยถ้าราชินีมาอีกสักตัวนึงเนี่ยจะพอเลยนะ มันก็ไม่มาครับปรับค้อน15ซัดกันไปเลยแล้วกัน โอ้โหถ้าจะตึงขนาดนี้นะบางทีก็รู้สึกแข็งเกินไปนะครับ750 point นะมีหิมะก็ยังไม่ได้กำไรนะครับ ก็จะหมดอยู่แล้วนะครับผมได้มาก็มาทับทุนตัวเองอะเนาะ ไม่มีกำไรเลยนะวันนี้ แย่จัดครับเห็นสูงสุดก็คือได้มา600เนาะก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะโอ้โหมา 1,200 มา450อีกตัวหนึ่ง เพราะอีกตัวหนึ่งแบบคุ้มๆจะเลิกเลย อัศวินก็ได้มีหิมะก็ดีนะครับขออีกตัวเดียว ไม่มากูหมดแน่ ใส่ต่อจนหมดแต่ไม่สนหรอกจังหวะนี้ แหมจะได้อยู่แล้วนะครับ พามาเป็นอย่างนี้แม่ง เรียบร้อยโคตรหงุดหงิดเลยค้อน25ก็ไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ เราก็หมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็เอาขึ้นไม่ได้เลยนะครับเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ไหวนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจและชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ เพื่อกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สปอร์ตและกูอยากเป็นฮีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลี ตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมก็พาเราไว้น้องนักหนึ่งขับรถชมเสาพังยักยึงสาวสาวเรียกร้องให้แม่ไปหาสักหนึ่งหมูทุตีนไปสัตว์จะเอาไปสักหนึ่ง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ยตังค์แค่40 ไม่มีจะถึงเลยไม่มีใครรอราคาแค่20ที่ถุงได้แบบจุใจไปเลยนุ่มบอก40